เอาพ่อใหญ่เล่พ่อใหญ่เล่ มานั่งพี่
ไม่หยังล่ะนก
เอาข่อยสิมีเรื่องสิเว้าให้เจ้าฟัง
เรื่องอีหยัง
เอา กะวังเว้นหั่นแหม เออไว้สามกูกลัวเลขออกหั่นล่ะ ยายคล้องน่ะเราถือกเลขเราโดดอีดออีดองอยู่นี่เราดีใจ
ยายคว้างถึกเลข
เออ
โอ้ดวงดีเนาะ
เราซื้อน้ำยายแดงสองร้อยคูณสองร้อยพุ่นน่ะ
ปาดเป็นเงินบ่หน่อยเด้นั่น
แสนกว่าพุ่นเด้
โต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 
โว้ยเราก็ไปดีใจแล้วแล้วไปท่วงเอาน้ำยายแดงเลย
ช่วงบางแรกนั่น
เออยายแดงว่า
ได้บ่ละบัดนี้
เอ้ายายแดงว่าเงินอยู่ในบัญชีนี่เงินที่เรามีหั่นมีแปดหมื่นหนึ่ง
โอ้
แต่ว่ายาย
เขาจะให้เราแปดหมื่น
แมน
เราจะเอาแสน
อืม
เราไปยังไงบัดนี้
เอ้าเราก็ว่ายายแดงขี้โกงเราเราบ่ยอมแบบนี้
โอ้
เถียงกันไปเถียงกันมาน่ะ ยายคองว่ากะสันมึงเอาเงินสี่ร้อยกูคืนมาเลยว่าสั่น
เอา
เจ้าว่าคนซัวบ่
เราจะเอาสี่ร้อยขึ้น
เออ
เราบ่เอาแปดหมื่น
แม่นแล้ว
โอ้ยมาสร้างสัวแต่ยายคล้องแหม่
ซัวคักซัวแน่เนาะ
เอ้ย
เป็นข่อยเด้เนาะ
หมดอยู่หันแล้ว
หมื่นหนึ่งข่อยก็เอา
เอาแล้วกำขี้ดีกว่ากำตดเนาะ
เออ เมื่อเช้านี่ข่อยไปเฮียนเจ้าอะเนาะคือบ่เห็นเมียเจ้าเหรอ
เอาบ่เฮ็ดจังไดแล้วก็อยู่หันแล้ว
อยู่ไสอยู่นี่
อยู่ในเฮือนนั่นแหม
ข่อยย่างเข้าไปเอิ้นก็บ่มีผู้ใด
ที่ไปหาเราเฮ็ดหยังอยู่นี่
ก็สิไปเล่นน้ำเหล้าซื่อๆนี่ล่ะ
โอ้เมื่อคืนนี่ เราว่าปวดแข้งปวดขาเราแล้วจมปวดแข้งปวดขาได้เมื่อคืนนี่
แม่นบ่น้อปวดแข้งปวดขานั่นบ่แม่นปวดแอวพร้อมบ่
จักแล้ว ก็สิปวดหมดกระตุนกระตูนตัว เราไปหาหมอหมอว่ากระดูกทับเส้นเด้ แต่ว่ากระทับไม่ไหม้นี่ล่ะ
กระดูกทับเส้นหรืออีหยังทับน้อ
โอ้ยว่าไป มื้อเช้านี่ก็กูก็ไปปลุกอยู่ ปลุกจังไดก็บ่ลุกคือสิเป็นกระดูกทับเส้นนี้เลยล่ะกูว่าน่ะ
เจ้าคือบ่พาเราไปหาหมอกะสัน
จักแล้วเดี๋ยวฟังเบิ่งอาการก่อน ซุมื้อไปปลุกก็ลุกอยู่ได้ล่ะแต่มื้อเช้านี่บ่ลุกเลย
เจ้าก็อุ้มเราไปโรงพยาบาลหันตัว
โอ้ยอุ้มพะนะกูละขี้คร้านแท้เนาะ
สิมาขี่ข้านอีหยังเมียเจ้าของย่ามเจ็บย่ามป่วยก็เบิ่งกันหันตัวพันผู้สาวหันนะขี่มอเตอร์ไซค์ล่มหันนะแล่นกังจังกังจังหอดก่อนหมู่
เอา
เป็นจังใดอีหลาเก็บมองใด นักปานใดก็อุ้มเขาพันเมียก็ของหันนะจอยๆหนึ่งก็บ่อยากอุ้ม
มันก็บ่คือกัน งานเบาใจบ่เอามันก็หนัก งานหนักคันใจฮักมันก็เบา
นั่นแล้ว
เอื้อ ก็แม่นตัว
โอ้ยเจ้าก็เว้าไปเนาะ
สิเว้าอิหยัง มันก็แม่นอีหลีนั่นตัว เด็กน้อยขาวๆอวบๆมาล้มอยู่ต่อหน้า ไผสิบ่อยากซอย
ในสมอง
แม่นบ่วะ เอ้า ในสมองอิหยัง
คิดแต่เรื่องเดียว
บ่ได้คิด แต่ก็อยากซอยเขาหั่นล่ะ
เมียเจ้านะอยู่เฮียนไปเบิ่งเล่าแน่
โอ้ยอันนั้นเอาไว้ก่อน ซอยยามใดก็ได้
พาเราไปหาหมอหาหมอในเถอะ
ห่วย
มาเบาแต่เลี้ยงผู้สาวอยู่นี่ไปไปเมียบ้านหั่นน่ะ ตลาดก็ปิดแล้วนี่
โอ้ย สิเมื่อยหยังปล่อยมันอยู่หั่นล่ะ
เว้าเลี้ยงผู้สาว คึกคักเถอะดอกหาวอีดองอีดองเฮ้ยเฒ่าบ่อยู่สมเฒ่า
ว้าย บ่คิดเนาะ
ลูกศิษย์พ่อใหญ่ฮีโน่เด้นี่
ว้าย บ่แม่นอาจารย์เลาบ่นบ่
มาเถียงข่อยอีก ไปเถอะแม่ เมียบ้านเมียซองนั่นน่ะ บ่แม่นนอนแข็งกระแดล่ะบ่เฮียน
แข็งก็มันแข็งโลด